แม่นผู้ใดพี่น้องมายืนลับลับล่อล่อๆอยู่หม้องนี้
บ่หลานนั่นหลาสิว่าอยู่นำหลานนั่นน่ะหลาก็บ่เคยถือดอก แต่ว่าอั่นเราก็เคยถูกนี่ล่ะ
แบบนี้เขาต้มหรือว่าเขาลัก
ไม่ยังลูก
ยังบ่รู้เพราะว่าบ่ทันได้มีผู้เปิดกล้องให้
อะไร อะไร
กล่องน้ำหอม
น้ำหอม
น้ำหอมพ่อการห
อยู่ไส
ลาสั่งมาอยู่โดม คือจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วแล้วก็
อ๋อ
เก็บเงินปลายทางนั่น
ที่อัน ที่แม่ปอวานติที่แม่ปอโพสต์ลงกันติ
จ้ะ
โพสต์ลงในกลุ่มใช่ไหมว่าเดี๋ยวแม่ปอจะเป็นคนเข้าไปรับเองใช่ไหม
บ่นำหล้านั่นแม่นั่นเลาบ่ได้เอามา แต่ว่าแม่ปอนั่นเลาไปเอาของวงหนึ่งมาบ่รู้ว่าเลาสิมามื้อนี้บ่
ยังว่าเห็นเราโพสต์ลงว่าว่าของหายนั่นแหละ
แล้วทีนี้หล้าไปนั่นหล้าสั่งน้ำหอมมาสองกล่อง
อ่า
กล่องหนึ่งของหล้ากล่องหนึ่งของอีพ่อกานต์ชัยเลาฝาก
อืม
กล่องนั้นน่ะมันพันเก้าหกสิบ
อืม
อันว่ามีสี่ขวดนั่นบ่ลูก
มัน แม่นจ้ะบัดนี้มันบ่เห็น ที่จริงอะมันมีสี่มันเห็นกล่องสองกล่องสี่บ่เห็นหล้าก็เลยเอ้า
อืม
ตอนแรกก็โทรถามเขา เขาก็บอกว่าเขามาส่งแล้วบัดนี้แดนเซอร์ไปว่าเห็นอยู่เห็นสองกล่องนั่นล่ะ เขาก็ตอบในกลุ่มว่าเห็น
อืม
เห็นสติกเกอร์สองอันนั่นล่ะบัดนี้คือบ่เห็นจั่งซี้แหม
อืม
หล้าก็เลย ว่าไปโพสต์ในกลุ่มหล้าก็เลยเว้าว่าผู้ใดเอาไปแล้วมาคืน
ต้อง ต้องไปไล่เบิ่ง
กล้อง
เด้อแล้ว
เออต้องไล่เบิ่งกล่องมีกล่องอยู่ดอกยอดกล่องมีฮอดเสียงหมดล่ะ
กล้องมันบ่เห็นแบบว่าบ่ได้เห็น มันบ่ได้
มุมนั่นติ
เห็นกล่องปานนั้นแหม พี่นิกกี้เคยเสียอยู่แต่ว่ามัน มันบ่สามารถที่สิเห็นกล่องว่าของผู้ใดได้มันเห็นอยู่ว่าเอามาส่งแต่มันซูมบ่ได้
อืม อ่าว่า
แล้วเขาก็มาส่งตั้งแต่วันที่สิบหกเดือน
ของนี่ถึงแล้วมีผู้รับเรียบร้อย
บริษัทนี้จั่งใดบ่มีผู้รับเขาสิมักเอามาแบบว่า
มาวางไว้เลย
วางไว้เลยเราชำระชำระเงินแล้วนะคะ แล้วเขาก็สวัสดีค่ะ เขาก็สิวางไว้แหมแม่
อืม
เพราะว่าเขาจ่ายเงินปลายทางแล้ว
แม่นจ้ะ
แม่น
เออมันก็เขาก็เลยบ่ได้
มันก็มาส่งตลอดนั่นล่ะบักอันนี้
ไม่ได้เธอท่านเห็นพอเธอไปเนี่ย
บ่นี่
นั่นดินั่น
บ่ได้บอกเลาอยู่
แต่ว่าอั่นคันเฮ็ดแบบนี้มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ อั่นมีขี้ขโมยอยู่ในโดมบ่หรือว่าจั่งใด
เด็กน้อยว่าเคยมี แต่พี่นิกของพี่นิกกี้น่ะบ่รู้ว่าผู้เดียวกันบ่
อืม
บอกว่าพี่นิกกี้น่ะ เขาบอกว่าเขามาส่งแต่เขาบ่ได้มาส่ง เขาถ่ายรูปส่งซื่อซื่อแล้วเขาก็เอากลับไปนำ
อ๋อคนส่งของใช่ไหม
ใช่
คนส่งของไม่ไม่ส่ง
ตอนนั้นพี่นิกกี้ได้ตามตาม
คน ว่าปลอมมาเป็นส่งของแต่ว่าบ่แม่นแล้วก็ว่า
ส่งแต่ว่ามันคนส่วนหลายไหมก็เลยแต่เลยถือโอกาสเลยว่ามันไม่มีผู้ใดอั่นตามติดดอก
มัน เราก็บ่ได้ระวัง แต่อันนี้ก็บ่ได้โทษเขา เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้เห็นหลักฐาน
แม่น
ต้องรอ อั่น ให้พี่เบ้นไปเปิดกล้องให้ แต่มันก็โดน
อืม
ที่ที่ที่
อาจารย์ไม่เลาก็ยาก
ที่ เอฟ ซี เพิ่นว่าดอกเพิ่นว่า มันก็แบบว่าสวมรอยมาว่าเป็นคนส่งของแต่ว่าบ่แม่นจั่งซี้แหมมาลักเอา มีซุรูปแบบเออลักเอากล่องลักเอา
ก็สิมีซุแนวเนาะ
ของวัสดุ
จักสิว่าอันนั้นมันสิปลอดภัยแล้วที่ไหนมันจะปลอดภัยสำหรับเราล่ะ
หนูอะเคยมีพัสดุของพี่เลดอะกล่องบักใหญ่เลยเด้
อืม
เกิบพวกแบรนด์พวกเสื้อแบรนด์ทีนี้หันแล้วหาย หายแล้ว
แล้วรู้ได้ไงว่ามันเป็นของแบรนด์น่ะ
มันมัน
สมมุติว่า
ช่วงนั้นมันมีข่าวเจาะกล่อง
อืม
อ๋อ สามารถเห็นได้
บ่ช่วงนั้นนั่นที่ว่ามันมีข่าวเจาะกล่องเบิ่งแหมพ่อที่ว่ามันมี
เจาะกล่องแล้วจังมาส่ง
ก็ยังว่าแหล้ว คือสามารถเบิ่งได้ว่าข้างในคือหยัง
แม่นแม่นแล้วทีนี้มันมาส่งแค่
มันก็แกะใหม่มันแกะแล้วมันก็ติดใหม่จังซี้แหม
มันมาส่งแค่สองสองกล่องอีกกล่องหนึ่งมันสองกล่องมันก็จริง แต่ว่าอีกกล่องหนึ่งมันไม่ได้เอาลงให้เรา แต่มันบอกว่ามาส่งแล้วใช่ไหมแล้วก็ถ่ายรูปทั้งสามกล่องวันนี้เขาก็เลยตามว่าแล้วแล้วกล่องนั้นไปใส่ก็เลยว่าโอ้มันตกหล่นตอนแรกน่ะ
อืม อืม อืม
ตกหล่นก็เลยให้ตามให้โอกาสตาม ตามแล้วก็บอกว่าบ่เห็นหายระหว่างขนส่งพะนะเอาก็เลยว่าแล้วของข่อยอยู่ในหันสามหมื่นนั่นเจ้าสิอั่นเฮ็ดจั่งใดให้เราไปฟ้องเอาแหมฟ้องไปฟ้องมาแล้ว
อืม อ้าว อืมไผสิรับผิดชอบว่าติ
เราไม่ได้ทำประกันไว้
อืม
ไม่ได้คุ้มครองแล้วใช่ไหม
อืม
ซึ่งมันก็มีแค่คนในที่มันแบบรู้ข้อข้อ
แม่น
ข้อช่องออกว่ามันบ่สามารถที่สิฟ้องได้
อืม
เราบ่ได้เฮ็ดประกัน
แสดงว่า แสดงว่าคุณก็รู้ช่องทางอยู่ตัวนี่
ใช่หนู
แต่ว่าที่อั่นที่ที่เห็นปันปันโพสต์ลงนี่มันแม่นอันเดียว
ตอนนั้น
มันแม่นคือมันคือกันบ่
นั่นใด
ที่ว่า นางอั่นหรือว่า เอฟ ซี ก็บ่รู้ดอกแบบว่าชุดแหมชุดเพชรแหม
อ๋อ ที่ว่าชุดเพชรหายน่ะ
ป้าพี่พันธุ์ชุดเพชรหายบ่
แม่น
คนมา
นางสั่งมาว่าสิมาใส่เป็นอั่น
เอาไปบ่หรือว่าจั่งใด
พระเอกนางนั่นแหละ เพราะ เพราะปีนี้ให้นางใส่ผู้ชายเดะ
นางก็โพสต์ลงในเฟซอยู่เดะล่ะ
น้ำลายย่านไปไทยอยากของก็เลยบ่ได้โพสต์
อืม
บัดนี้เอาไปเอามามันบ่มีผู้ใดเอามาส่งก็เลยสิได้โพสต์อยู่
โพสต์โลดลูก
หล้าก็เลยแบบว่า
ผู้ใดก็จำเป็นแหละ แม่น แม่นไทเจ้าของเอาไปก็แสดงว่าคุณ ขนาดนี้แล้วคุณยังไม่ถึง มันก็แสดงไม่ ไม่บริสุทธิ์แล้ว
ขี้ขโมยแล้ว เป็นโจรแล้ว
อืม
เอาไปฟ้องสิไปฟ้องจั่งใดเนาะของพันเก้าบัดนี้เขาว่ามันต้องเฮ็ดประกัน ประกันระหว่างอั่นส่งแล้วเขาสิมาเฮ็ดประกันให้เราติบริษัท
นั่นแหล้ว
บ่เฮ็ดแหล้ว บัดนี้
ยังบ่รู้ว่าไปเอาผิดกับไผได้
บัดนี้ผู้ส่งก็แนวแนวอยู่โดมเรามันเพิ่นก็ถ่ายแนวบ่มีคนมารับคือจั่งอยู่บ้าน
มันมัน มันของเปิดคือว่าแล้วล่ะผู้ใดไปฮอดก็ไปลงลงลง
ถ่ายแล้วก็ส่ง นี่จักว่าแม่นของแท้หรือของปลอมบัดนี้กล่องก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
เราก็บ่รู้
แสดงว่าพ่อเธอนอนติบ่ทันรู้เรื่องติเดี๋ยวนี้ รึรู้แล้ว แต่ว่าบ่ทันได้
หล้าโทรหาเลาแต่ว่าหล้าบ่ได้บอกเลาว่ามันเสียหล้าโทรบอกเลาว่าพ่อเจ้าเอาไปไปกล่องแล้ว
บ่แม่ว่าสิสิรู้เพิ่นว่าสั่งอันน้ำหอมน้ำปอมแปมมาสี่ขวดก็ซั่นนั่นฉันให้ฉันซื้อต่อนำได้จักขวดแม่ได้ว่าเออๆๆให้มันนำมาเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
เออ
มื้อนี้ล่ะจะมาให้แต่มันเสียก่อนก็เลยบ่ได้เอามา
อื จั่งใดสิได้ใช้บัดนี้เอ้า
แม่ก็เลยแม่จังรู้เด้
แสดงว่าพี่ปัน
แม่ให้ปอมแปมสั่ง
เด็กน้อยอยู่โดมก็เลยว่า ผมเคยสั่งกางเกงในมาครับว่าซั่น
เออ
ผมบ่ได้ใส่ของกางเกงในมันว่ามันส่งแล้วนี่แหละผมมาหาผมก็บ่เห็น
ฮ้วย
เออ
แต่มันก็บอกว่าบ่ได้บ่ได้ไปบอกว่าผู้ส่งเฮ็ดบ่แต่ว่าฮู้แต่ว่า มีสองกรณีคือ เขาบ่ส่งของกับไทเฮาลักของกันเอง
อืม
แต่ว่าหม้องนี้ล่ะหม้องเฮาอันนี้บ่ได้มันบ่มีผู้รับของนี่
แม่นแล้วกล้องวงจรปิดมัน
เฮาก็เลยสิไป
แม่นรับมันก็นั่นบ่ได้เท่าจั่งหลายกรณีที่ฉันไปเซ็นรับคือกัน คนที่เซ็นรับก็คือเรารับ รับแล้วเราก็วางไว้ใช่ไหมล่ะ แต่คนที่เอาไปจักแม่นไผล่ะมันบ่แม่นแม่นเราแหม
ยังว่าแบบแบบคือจั่งเฮาก็คิดซื่อๆดอกเนาะล่ะ
นำลาน่ะมัน
ตั้งแต่ห่าลางเที่ยพ่อนั่งอยู่หั้นก็เขามาส่งของก็พ่อก็เป็นผู้เซ็นรับเนาะ
เพราะว่าบางเที่ยจั่งอยู่บ้านเฮาเฮาเซ็นเอาแล้วแล้วมันเป็นของเฮาเฮาก็แกะเลย
ก็แกะเลยเนาะ เออ อันนี้ก็เซ็นสำนักงานเนาะ
บัดบัดอยู่สำนักงานบัดนี้เพิ่นก็บ่มีผู้มารับเนาะมันก็
บางมันก็บอกว่ามันก็มาส่งตลอดแล้วอั่นเคยมีของพี่นิกกี้หายคือกัน
บางเที่ยบัดนี้มันรู้แล้วมัน มันบ่ส่งมัน
รู้ซางแล้วบัดทีนี้เออ
บัดนี้มันรู้แล้วว่าบ่มีผู้รับเออกูตั๋วก็ได้
มาถึงแล้วถ่ายรูปส่ง
ไป
แม่น
ถ่ายรูปส่งว่าติ
เออ เพราะว่าบางคน
ถ่ายรูปส่งแต่บ่ส่ง
แม่น
บ่ซื่อสัตย์
บ่มีผู้ใดอยู่หั้นเนาะ
ผู้มาส่ง
ของพี่นิกกี้น่ะพี่นิกกี้บอกเลยว่ามันบ่ได้ส่ง
อืม
แต่บ่รู้ว่าผู้ใดคนเดียวกันบ่บ่ก็บ่รู้แต่มื้อนั้นพี่พี่นิกกี้รีกล้องเบิ่งอะก็คือบ่ได้ส่ง
แล้วสรุปแล้วเลาได้คืนบ่ บ่ได้คืน
ของละพันแปด
โอ้
มันเสือกแต่ของที่แพงๆแล้วประเด็นคือ
<coughs> เออ <coughs>
เวลาเขาชำระเงินปลายทางมันก็บอกว่ายอดเท่าใดจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
ก็สิรู้ว่าติมันผู้บ่ซื่อสัตย์มันก็สิเบิ่งเขาก็เก็บเอา
นำหล้าบ่ต้องแกะเบิ่งยากเลยเขาติดสติกเกอร์น้ำหอมมาเลย
เออ มันเห็น
บ่เลิศเวอร์
มันเห็นหน้ามันบัดนี้ว่าติ เออ หือ ป๊าด มีแต่ผู้สาวตั่วนี้แหม
น่าสิไปแจ้ง
บ่ได้ไปโรงเรียนติลูก ไปโรงเรียนไหมวันนี้
มีเรียนจ้ะวันนี้บ่มี
มื้อนี้บ่มีเรียน
บ่ได้เลิก
พากันอยู่มอใดปอใดแล้วล่ะลูก
อ๋อ
มหนึ่งจ้ะ
มหนึ่งอ้า
เออ
อ้า
มีแต่
ป๊าด เป็นสาวแล้วบัดทีนี้
ปากแดงไปลอยไปลอยอยู่
<laughs> ป๊าด ผู้สาวหนองหานคือมีแต่ผู้งามงามแท้พี่น้อง
นี่หน่อยเป็นแต่สูงเนาะ
เนาะ คัน ม. หนึ่ง ก็สูงอยู่แล้ว อีนางนี่มันสูงกว่าป๋อมแป๋มพู้นติหนิ
เท่ากันเลยล่ะ
เอ้อีนางมัดผมนี่แหม
แต่ว่าสิสูงกว่าหนูอยู่ขานั่งยาว
เอ้าไปไปให้พ่อเธอด่าบัดทีนี้
จักสิเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวสิตามไปเบิ่งคลิปถูกพ่อด่า สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
บ่เห็น